ปล่อยวัตถุมวล m ครับจากระดับความสูง h ให้ตกอย่างอิสระหลังจากปล่อยวัตถุนานเท่าใดวัตถุจึงจะมีพลังงานศักย์เท่ากับพลังงานจลน์ ข้อนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยว่ามันง่ายมากๆมันเหมือนกับข้อที่แล้วมานะครับก็เลยอยากจะทำให้ดูว่าหลายๆคนเนี่ย เห็นตัวแปรแล้วตกใจนะครับไม่ได้เขียนตัวเลขจริงๆแล้วมันง่ายกว่านะครับที่จะเขียนตัวเลขเพราะว่ามันไม่ต้องบวกลบคูณหารกันเลยนะครับก็สามารถได้คำตอบได้นะครับซึ่งคำอธิบายว่าทำไม พลังงานศักย์และพลังงานจลน์นะครับ จึงเท่ากันนะครับ นะพลังงาน ศักย์นะครับเท่ากับพลังงานจลน์ ที่ระยะครึ่งหนึ่งนะครับ ของระยะทางทั้งหมดนะฮะ ระยะทางทั้งหมด ก็ครึ่งหนึ่ง ตรงนี้ให้ไปดูในคลิปที่แล้วนะครับว่าอธิบายไปแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันเสียเวลานะครับเพราะนั้น เขาบอกว่าอะไรครับจากระดับความสูง h ครับ เพราะนั้นที่ระดับนะครับ ครึ่งหนึ่งก็คืออะไรครับ ตัวนี้ก็จะเป็น h ส่วนสองนะครับ ครึ่งหนึ่งจะมีพลังงานศักย์เท่ากับพลังงานจลน์นะครับเราเขียนระยะขจัดลงมานะครับตรงนี้ โอเคเนาะจาก A มายัง B นะครับ คือระยะที่เราสนใจนะครับ โอเคให้ขึ้นเป็นบวกนะครับลงเป็นลบเนาะ เพราะฉะนั้นไปครับโจทย์เขาสนใจเลยครับนานเท่าไหร่ โอเคเพราะนั้นเป็นอย่างนี้ครับใช้สมการ S เท่ากับ ut บวกเศษสอง a t กำลังสอง ความเร่งก็คือความเร่งโน้มถ่วงนะครับทิศลงเนาะ แทนค่าเลยครับ s คือระยะขจัดทิศลงใช่ไหมครับเป็นลบ h ส่วนสอง คราวนี้ความเร็วต้นเป็นศูนย์นะครับ เศษหนึ่งส่วนสอง ความเร่งก็เป็นลบนะครับเป็นลบ g โอเคไหมแล้วตัวนี้เป็น t กำลังสองครับ อืมตัวนี้ตัดกันได้นะครับตัดกันไป ลบกับลบคูณเอาลบหนึ่งคูณเข้าทั้งสองข้างสมการก็กลายเป็นแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหลืออะไรครับ h ส่วนด้วย g ตัวนี้เป็น t กำลังสองเนาะตัวนี้ t เดียวก็กลายเป็น square root ของอะไรครับ h ส่วนด้วย g นะ ก็ตอบแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลขครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ